ขนมครกนะคะ มีตำนานนะคะ ขนมคนรักกัน ก็คือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะมีลูกสาวชื่อแป้งนะคะ แป้งก็ชอบกับกะทิ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ชอบ ก็เลยกีดกันนะคะ โดยออกอุบายว่าให้ชวนให้ชวนกะทิเนี่ยมากินข้าว เพื่อที่ว่าจะขุดหลุมให้ลูกน้องเนี่ยไปขุดหลุม เพื่อให้กะทิตกลงไปในหลุม แล้วจะฝังนะคะ ปรากฏว่าแป้งเนี่ยได้ยินก็เลยวิ่งไปเพื่อจะบอกกะทินะคะ พอวิ่งไปก็เลยตกไปในหลุมทั้งคู่นะคะ ลูกน้องของผู้ใหญ่ไม่เห็น ก็เลยฝังทั้งคู่ไว้ในหลุมนั้นนะคะ ต่อมาผู้ใหญ่ก็สำนึกผิดก็เลยทำบุญให้นะคะ ทุกแรมหกค่ำเดือนหกให้โดยใช้ขนมที่ใช้แป้งกับกะทินะคะ มาหยอดในหลุม แล้วก็เอามาประกบกัน สมัยก่อนจะเรียกว่าขนมคนรักกันนะคะ ก็คือขนมคอรกอ คอรกอก็คือคนรักกันนะคะ ต่อมาก็จะเรียกว่าขนมครกง่ายๆ ปัจจุบันนี้จะดัดแปลงมาใส่เป็นต้นหอม เป็นข้าวโพด เป็นเผือก เป็นมันแล้วแต่เลยค่ะ สมัยก่อนก็จะมีแค่แป้งกับกะทินะคะ ปัจจุบันดัดแปลงมาก็อร่อยคนละแบบนะคะ ก็ไปหามาทานได้นะคะ ขนมคนรักกันนะคะ สวัสดีค่ะ